สวัสดีครับวันนี้จะมาพามาชมนะครับ ตัวรถนะครับที่ติดกล้องนะครับนะรอบคันนะครับเยอะที่สุดเลยนะครับตอนนี้นะครับนะเราลองนับกันครับมีกี่ตัวนะเนี่ย1 2นัดด้านหลังนะครับ3และ4ครับนะเฉพาะด้านหลังนี่มี4ตัวนะครับ 5ครับ5เนี่ยมี4 5แล้วนะฮะ เรามาดูข้างครับ ป้าด6 6 6 6 7 7ครับ7 7นี่ยังไปยังไม่ถึงครึ่งคันเลยนะเนี่ย7 7แล้วครับนะฮะมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆครับตอนนี้ด้านหน้าครับ8 9 10นะครับโอ้โหสุดยอดจริง นะ10แล้ว10แล้วนะครับ11ครับ โอ้โหเขาติดไว้ทำอะไรเนี่ย12ครับ ปัทโท แล้วข้างในอีกครับนะฮะข้างในเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในครับว่าเป็นไงบ้าง เดี๋ยวเข้าไปด้านฝั่งคนขับนะครับ ซึ่งในข้างในนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันมันจะมีอีกเพิ่มอีกมันเกือบไม่ต่ำกว่าประมาณ 7-8 ตัวครับ เราจะรถสักครู่ครับ ให้ดูแวบๆนะครับข้างในครับ นี่ครับนะฮะ ด้านในครับก็จะมีกล้องกระจกนะครับนะฮะแล้วก็กล้องตรงนี้นะครับตอนนี้เป็นกล้องแบบว่า อัดเสียงอัดภาพในรถนะครับตอนนี้จะมีหมด1 2 3 3เลนนะครับมี3เลนนะครับในรถนะครับตรงนี้อีก1เลนครับ4ครับ12 13 14 15 16ครับผม นะทั้งหมด16ตัวครับสุดยอดจริงๆครับแล้วพรุ่งนี้เราจะเพิ่มอีก4ตัวนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวมาดูครับหลังจบงานแล้วเป็นไงนะครับ